กันเลยครับ เอามา มนต์ด้วยครับ ทีนี้ฝากมาใส่บาตรด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สุขีทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุครับ ครับ อนุโมทนาบุญทุกคนครับ อนุโมทนาบุญพี่นิดด้วยครับ เดี๋ยวนะครับ นะครับ นี่ครับ พี่นิดฝากมาใส่บาตรใช่ไหมครับ
สิริอายุจะวัณโณจะโภคังวุฒิจยสวะสัตวัสสะจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต
สาธุครับ ครับ อนุโมทนาบุญจัดจอยด้วยครับ อนุโมทนาบุญที่นี่ด้วยครับ นิมนต์ด้วยครับ ครับจะมีฝากมาใส่ บาตรด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวนี้นะครับ นิมนต์ครับ ที่นี่ฝากมาใส่บาตรนะครับ
สุขัง ลาภังโสทีภาคยังสุขังพลังสิริอายุสวันโนจะโภคังวุธิสยสวาสตวาสตอายุจชีวสิทธิ ภวันตุเต
ครับ สาธุครับ ครับอนุโมทนาบุญพี่จัดพี่จอยด้วยครับ พี่ออยด้วยครับ อนุโมทนาบุญพี่นิดด้วยครับ
สาธุ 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 สาธุสาธุ
ทำบุญด้วยครับ ทำบุญนะครับ
สาธุ สาธุ
พินิจฝากมาใส่บาตรด้วยนะครับ
สุขี ทีฆายุโก ภวะ ภิวาทนาสี ริส นิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง พลั
ครับ
งสาธุสาธุ
อนุโมทนาบุญคุณจัดคุณ จอยด้วยนะครับพินิจด้วยนะครับ อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยขอส่วนบุญที่ข้าทำสำเร็จในวันนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาครูบาอาจารย์พระเจ้าภรรยาบุตรญาติของเพื่อนและสัตว์ทั้งหลายให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้ใดทั้งกายวาจาและใจ ขอให้พวกท่านได้มีส่วนในบุญนี้และของดการจองเวรจองกรรมขาดกันนับแต่บัดนี้สาธุสาธุสา